Dhevamon หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เปิดตัวน้ำดื่มและสเปรย์เติมความสุขสดชื่นเพิ่มความสิริมงคลให้ชีวิต งานนี้พร้อมเติมความสดชื่นเสริมความปังเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกันค่ะ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการน้ำดื่ม โดยล่าสุดบริษัท Space Water จำกัด นำโดยคุณกฤตภาคก้องอัครศิลป์กรรมการบริหาร จัดงาน Taste Your Bless by Dhevamon เดวามน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เติมความสุขสดชื่น เพิ่มความสิริมงคลในชีวิตประจำวัน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Dhevamon หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้ำดื่มและสเปรย์เจ้าแรกในไทยค่ะ ที่รวมน้ำมนต์จาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัดดังจากทั่วประเทศ มาผ่านพิธีพุทธาภิเษกเพื่อนำมาผลิตน้ำดื่มและสเปรย์น้ำแร่บำรุงผิวหน้าค่ะ ภายในงานยังได้สาวสวยดีกรีมีมงอย่างฟ้าใสปวินสุดาดูอิน Top Five Miss Universe สองพันสิบเก้า และทิสาวลิธิสา ร่วมโชว์สุดพิเศษเปิดตัวผลิตภัณฑ์กันค่ะ นอกจากนี้ยังได้เหล่าบรรดาคนดังในแวดวงบันเทิง มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ความเชื่อความศรัทธากันอีกด้วยสำหรับ Dhevamon หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รูปแบบน้ำดื่มบรรจุขวดผ่านกระบวนการ อาร์ โอ ฆ่าเชื้อด้วย ยู วี จึงมั่นใจได้ค่ะว่าสะอาดปลอดภัย เสริมสิริมงคลเพิ่มพลังบวกในชีวิต โดยคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อผ่านทางสื่อโซเชียลทุกช่องทางของ Dhevamon หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กันค่ะ
เอ่อเราตั้งใจนะครับที่ว่าอยากจะทำน้ำดื่ม Dhevamon หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับให้เป็น Daily Drinking นะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ดีกว่านะครับแล้วก็เอ่อทุกท่านเนี่ยก็ประเทศไทยก็นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อยู่กับน้ำมนต์ตั้งแต่เอ่อมาช้านานนะครับเราก็อยากจะพัฒนาในฐานะคนทำโรงงานเนี่ยก็อยากจะพัฒนาน้ำมนต์ที่ดื่มได้นะครับให้กับทุกท่านนะครับผมมาอุปโภคและบริโภคครับผมเมื่อเมื่อเรามีความตั้งใจที่อยากจะทำน้ำมนต์ที่ดื่มได้แล้วเนี่ยเราก็เลยไป research นะครับแล้วก็เป็นที่มาของน้ำมนต์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัดเรารวบรวมมาจริงๆนะครับเราก็ผลิตให้ถูกต้องสะอาดได้มาตรฐานครับผม
โอ้รู้สึกว้าวนะคะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะไม่ได้เห็นใน Grand Opening ชุดไทยมาสักพักแล้ว แต่ว่ารู้สึกชอบในไอเดียของผลิตภัณฑ์ค่ะว่าคือส่วนตัวฟ้าใสก็เป็นคนที่อ่ะแน่นอนก็สายมูเตรูนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ชอบในเรื่องของการดูแลสกินแคร์อยู่แล้ว แล้วเวลาที่ได้ยินว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งสองอย่างมาผสมรวมกันอ่ะก็เลยแบบโหแบบที่สุดจริงๆก็ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยยังไม่ได้ในของฉบับวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะคือตั้งแต่เอ่อ Opening Show นะคะที่แบบว่าเราเราได้รับเกียรติมากๆที่ได้แต่งตัวแบบชุดอลังการมากนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเพราะว่านานๆทีจะได้แบบว่าแต่งตัวแบบนี้ด้วยนะคะอลังการยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็เอ่อสำหรับแบบว่างานในวันนี้ก็รู้สึก ว้าวแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าอย่างตัวน้ำดื่มเนี่ยคือทุกคนก็ดื่มน้ำกันอยู่แล้วมันค่อนข้างใกล้ตัวอยู่แล้วแล้วพอ พอมันเสริมสิริมงคลอะไรที่มันเป็นมงคลกับตัวเราด้วยเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าแบบโอ้โฮคือ มันถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ
งั้นตอนนี้ที่ซื้อได้เลยก็คือทางออนไลน์ก่อนเลยครับอ่า Shopee Lazada TikTok ได้ก่อนเลย แล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดโดยคุณนิวทองคุณเป๊ปด้วยครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะจัดจำหน่ายใน Modern Trade และ Traditional Trade ต่อไปครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ เชื่อว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาอีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับการรวบรวมน้ำมนต์นะคะ หรือว่าในเรื่องของน้ำที่บวงสรวงแล้วจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้อง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สถานที่นะคะ ก็อยากให้ลอง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะก็อย่างที่ฟ้าใสบอกไปมันถือว่าเป็น product ใกล้ตัวแต่เอ่ออะไรหลายอย่างมันแปลกใหม่มากนะคะแล้วก็มันสามารถแบบเอ่อช่วยในเรื่องทางจิตใจเราได้ด้วยเพราะว่าเป็นน้ำมนต์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งแบบว่าสิริมงคลกับตัวเราด้วยนะคะก็อยากให้ลองดูกันค่ะอีกอย่างเอ่อ product อีกสองอย่างนะคะ